คู่มือประชาชน ชุดการเลือกตั้งท้องถิ่นสำหรับคนพิการ การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการที่รัฐบาลกระจายอำนาจให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเองภายใต้กฎหมาย เพื่อให้แก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของชุมชนได้สะดวกรวดเร็ว โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกลไกในการทำหน้าที่แทนรัฐบาลและประชาชนเป็นผู้เลือกผู้แทนเข้ามา หน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชน จัดให้มีน้ำอุปโภคบริโภคการเกษตร จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำทางบก การรักษาความสะอาดของถนน ทางเดิน ทางน้ำที่สาธารณะ กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล คุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และคนพิการ การศึกษาอบรมและสุขภาพอนามัยของประชาชน บำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดี ในการเลือกตั้งท้องถิ่นประชาชนจะสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีสัญชาติไทยหรือได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการเลือกตั้ง บัตรประชาชนที่หมดอายุก็ได้ หรือบัตรที่ทางราชการออกให้ เช่น บัตรคนพิการหรือใบขับขี่ บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง ได้แก่ ภิกษุ สามเณร นักพรต นักบวช วิกลจริต จิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบ อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะสิ้นสุดแล้วหรือไม่ มีลักษณะอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนด สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วันได้ที่ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่เลือกตั้ง ไม่น้อยกว่า 15 วัน จากเอกสารที่แจ้งรายชื่อที่ส่งมายังบ้าน หากมีชื่อในทะเบียนบ้านแต่ไม่มีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หรือมีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านตน สามารถขอเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น พร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนไปด้วย เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วย เป็นคนพิการ ทุพพลภาพ ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ เดินทางออกนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า 100 กิโลเมตร ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง มีเหตุสุดวิสัยอื่นใด ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอ ท้องถิ่น ที่ตนมีชื่ออยู่ โดยทำเป็นหนังสือ ระบุเลขบัตรประชาชนและที่อยู่ ภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือ 7 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง สามารถแจ้งด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปแทน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หากไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งจะถูกจำกัดสิทธิ์ดังนี้ รับเลือกตั้งเป็น สส สท ผท สว กำนัน หรือผู้ใหญ่บ้าน เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอน สท หรือผท ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ดำรงตำแหน่งระดับผู้บริหาร เลขานุการ ผู้ช่วยเลขานุการ ที่ปรึกษาของท้องถิ่น ดำรงตำแหน่งเลขานุการหรือผู้ช่วยเลขานุการของประธานหรือรองประธานสภาท้องถิ่น โดยการถูกจำกัดสิทธิ์กำหนดเวลาครั้งละ 2 ปี กกต.อำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการดังนี้ หากไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้บุคคลอื่นหรือเจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำแทน โดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการ ให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ จัดคูหาเลือกตั้ง สื่อประชาสัมพันธ์ สิ่งอำนวยความสะดวก โดยคำนึงถึงหลักการใช้ประโยชน์และการเข้าถึงสำหรับคนพิการทุกประเภท มีสายด่วนในการให้บริการตอบคำถาม 1444 ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง 1. ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้ 2. ยื่นหลักฐานแสดงตนได้แก่บัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อ 3. รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ ได้แก่ เลือกผู้บริหารท้องถิ่นและเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่น ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงบนขั้วบัตร 4. เข้าคูหา ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมาย พับบัตรเลือกตั้ง 5. หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง เวลาลงคะแนนเลือกตั้งตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น ห้ามผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้งพยายามออกเสียงลงคะแนน ห้ามทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหาย หรือเป็นบัตรเสีย หรือทำให้บัตรเสียเป็นบัตรที่ใช้ได้ ห้ามคนที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยเข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการเลือกตั้ง ห้ามเล่นหรือจัดให้มีการพนันเกี่ยวกับผลของการเลือกตั้ง ห้ามหาเสียงทุกวิธีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง 1 วัน จนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่เห็นเครื่องหมายลงคะแนน ห้ามขาย จำหน่าย จ่ายแจก จัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้ง ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง 1 วัน จนถึง 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง ห้ามผู้มีสิทธิเลือกตั้งเรียกรับ ยอมรับเงิน ทรัพย์สิน ประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองและผู้อื่น เพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร ห้ามกระทำการอันเป็นเท็จ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือแกล้งให้ผู้สมัครถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ห้ามทำเครื่องหมายอื่นไว้ที่บัตรเลือกตั้งนอกจากเครื่องหมายที่ลงคะแนน ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากที่เลือกตั้ง ลักษณะของคนที่ควรเลือกเป็นผู้แทน เป็นคนอยู่ในท้องถิ่น รับรู้ปัญหาท้องถิ่น มีคุณธรรม มีความเสียสละ หาเสียงอย่างสร้างสรรค์โดยไม่ทำผิดกฎหมาย เข้าถึงประชาชน เข้าใจปัญหา แก้ไข เสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ รับฟังความคิดเห็นและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมแก้ปัญหา และพัฒนาท้องถิ่น เป็นแบบอย่างที่ดีของการรู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม มีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย หากผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือผู้สมัครรับเลือกตั้ง เห็นว่าการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิเลือกตั้ง หรือสมัครรับเลือกตั้งมีการทุจริต ให้ยื่นคัดค้านต่อกกต. ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้ง จนถึง 30 วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง การลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิ ล้างมือ และปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกวิธี